งานแต่ง ปูไปรยา กับแฟนหนุ่มนักธุรกิจเจ้าบ่าวมอบสร้อยคอควายออ่างสองศูนย์ศูนย์ล้าน งานแต่ง ปูไปรยา กับแฟนหนุ่มนักธุรกิจเจ้าบ่าวมอบสร้อยคอควายออ่างสองศูนย์ศูนย์ล้าน เรียบหรูแต่อลังการสุดๆสำหรับงานแต่งปูไปรยาสวนดอกไม้ลุนเบิร์กดาราสาวนางแบบลูกครึ่งไทย สวีเดนที่เพิ่งจะลั่นระฆังวิวากับโกโควดหนุ่มเอเชียนักธุรกิจระดับมหาเศรษฐีวัย สี่สิบหก ปี ไปเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาประเทศไทยที่เบเวอร์ลี่ฮิลล์เมืองลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกาท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นชื่นมื่น โดยเจ้าสาวในวัย สามสิบสี่ ปีได้มีโอกาสทำความรู้จักกับเจ้าบ่าวคนนี้ผ่านทางคุณแม่ ซึ่งตอนแรกเธอก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่ด้วยความที่สามารถพูดคุยปรึกษากันได้ทุกเรื่อง ทั้งในวันที่คุณพ่อปูป่วยเขาก็อาสาไปเฝ้าไข้ให้แม้จะยังไม่ได้รู้จักกันดีพอ จึงทำให้ปูซาบซึ้งมาก อีกทั้งยังเป็นคนที่เข้าใจเรื่องการทุ่มเทในการทำงานของปูจึงทำให้ทั้งคู่เข้ากันได้ดี แม้อายุที่ห่างกันถึง สิบสอง ปีไม่เป็นอุปสรรคในความรักก่อนจะตัดสินใจแต่งงานหลังคบหาดูใจกันมากว่าสอง ปี ทั้งนี้ในงานแต่งของปูไปรยาที่ได้จัดในสวนและมีเพียงแขกคนสนิทเท่านั้น แต่ก็มีการตกแต่งอย่างงดงามราวกับเทพนิยาย ในส่วนของชุดเจ้าสาวสำหรับช่วงพิธีการนั้นออกแบบโดยวาเลนติโนกูตูแต่ที่สะดุดตาใครหลายๆคนก็คือสร้อยคอเพชรที่เจ้าบ่าวมอบให้แก่เจ้าสาวของเขามีมูลค่าสูงถึง สองร้อย ล้านเลยทีเดียว ส่วนชุดเจ้าสาวสั่งตัดในช่วง after party จากแบรนด์วีเวียนเวสต์วูดอยู่ที่ สามจุดห้า ล้าน อีกทั้งค่าดอกไม้ตกแต่งในงานโดยเน้นเป็นดอกกุหลาบสีขาวทุกสายพันธุ์ในงานนี้อยู่ที่ราว สิบสอง ล้าน ยังไม่หมดแค่นั้นเพราะค่าตกแต่ง interior ห้อง ballroom ใหม่หมดสำหรับจัดงาน after party อีกสนนราคาอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียว